ภูผาล้างมอไซค์เหรอครับ เออ ล้างมอเตอร์ไซค์อ่ะ ถูถูถู ให้น้อยล้างรถเก๋ง ภูผาล้างมอเตอร์ไซค์ ภูผาล้างมอเตอร์ไซค์นี่ เออ ภูผาล้างมอเตอร์ไซค์น่ะ น้อยล้างรถคันใหญ่ เออ เออ ถูเข้าไป ถู ถูไหน ถูให้ตาดูดิ ถูสะอาดยัง เออ ถู เออ ถู โอ้ เก่ง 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 เก่ง
ไม่ต้อง เดี๋ยวน้อยล้างเอง ภูผามาล้างมอไซค์นี่มา เออ เดี๋ยวรถใหญ่เดี๋ยวน้อยล้างลูก
ภูผาล้างรถคันเล็ก เออ โอ้ย ล้างข้างล่างด้วย โอ้ย เก่ง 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 เอาไปทางไหน ล้างรถมอไซค์ เออ เอา เอา เออ ล้างตรงนั้นครับ ล้างเลย ล้างมอไซค์ เก่ง โอ้ ล้างตรงที่เหยียบเท้าด้วย ถูให้หมดเลยนะ โอ้โห เหนื่อยไหม เหนื่อยป่ะ เหนื่อยเปล่า ภูผาเหนื่อยไหมครับ ล้างมอไซค์เลย เออ ล้างน่ะ ล้างอะครับ ถู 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 เออ เก่ง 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 โอ้ เหนื่อยป่ะเนี่ย เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยไหม ล้างเบาะด้วย เออ ล้างเบาะด้วย โอ้ เก่งจังเลย รถสะอาด ใสแจ๋วเลย เดี๋ยวล้างน้ำรถสะอาดเลย ล้างข้างหน้ารถบ้างดิ ล้างข้างหน้ารถน่ะ อ่ะ หน้าข้างหน้ารถอยู่ไหน หน้ารถน่ะ นี่หน้ารถอยู่นี่เนี่ย เนี่ย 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 เออ ล้างมา เออ ถู เออ ถูให้หมดเลยครับ เก่ง โอ้ ถูแฮนด์ด้วย ถูที่จับด้วย เก่ง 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 เก่งจังเลย ฝนก็ตก รถก็ล้าง เออ หว่า ขยันหรืออยากเล่นเนี่ย อันนี้ขยันหรืออยากเล่น อยากเล่นมากกว่า ใช่ป่ะ ใช่ไหม พากันขยัน ฝนก็ตกมา พี่น้องเอ้ย พอแล้ว ส่ำนี้แล้ว 3 นาทีแล้ว 3 นาทีจะครึ่งแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ ลาแล้วนะ โอ้โห ยังขยันอยู่อีก ล้างหน้ารถ ถู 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 โอ้ ถู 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 เก่ง มันให้น้อยล้าง ให้น้อยล้าง ภูผาล้างกันเล็กดิ เอา 4 นาทีไปเลย เอา เอา 4 นาทีไปเลย เอา
ไม่ ไม่ใช่แต่
ไม่ เปิดไฟอ่อน น่าลาแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้เด้อ